แม่ ทำอะไรอีกเนี่ยคันเนี้ย
เอา มาเยอะว่ะ อันนี้เริ่มใหม่ เริ่มปีใหม่ จัดสภาพต่อเนื่องเลยมาแบบต่อเนื่องเลยอะ ว่าจะยังไม่รับนะเนี่ยนี่อันนี้เป็นไม้ฟ้าห้าสี่ตัดมือ ลูกค้ามาจัดสภาพ ใหม่ทั้งคัน เกือบทั้งคันแหละแต่ว่ามีบางจุดที่ลูกค้าอ่า ซื้อของมาเองแล้วก็ลูกค้าออกแบบเองนะคันนี้ ออกมาสวยไม่สวยยังไงเดี๋ยวมารอชมคันนี้ลูกค้าจะเอาเป็น สีเขียว เขียวไอ้ตัวตัวตัวยอดฮิตนะเขียวไอที่เป็นเขียวด้านเขียวเงาอะที่เคยทำไปบ่อยๆอะแล้วเป็นล้อเป็นทองทูโทนนี่แล้วก็โช้คหลัง รอลูกค้ารอคิดก่อนว่าจะเอาเป็นตัวไหนดีก็สภาพโดยรวมประมาณนี้เนาะดูไว้ก่อนถ่ายถ่ายดูไว้ก่อนถ่ายดูไว้ก่อนว่ามันจะออกมาประมาณ ว่าสภาพนี้แล้วจะออกมาเป็นประมาณไหน นี่นี่นี่ประมาณนี้เลยเอ้ยแล้วก็ทำเครื่องด้วยคันนี้ทำเครื่องด้วย งานแก้น่าจะเป็นห้าหกมาแล้วลูกค้าแก้เครื่องด้วย อ่าฝากฝากติดตาม ผลงานงานจัดสภาพนะครับผมการจัดสภาพของทางร้าน เผื่อถูกตาต้องใจก็มาเขาเรียกอะไรนะอุดหนุนกันนี่ลูกค้ามาจากที่อื่นนะไม่ไม่ได้รู้จักกันก็ยังอุดหนุนมาอุดหนุนกันแต่คนที่รู้จักกันไม่อุดหนุนเรา <laughs> พูดเล่นพูดเล่นอ่าโอเคฝากนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันนี้จะออกมาเป็นไงครับผม